อยู่ได้บอลริมเส้นฝั่งซ้ายไอ้ตรงนี้ ติดทีเจครับ เปิดมาให้ ผู้ใหญ่แบงค์เบอร์สิบสามคุณลุยสวยครับตรงนี้หนุ่มทองได้ไหม ครับบอล ไปได้ครับตรงนี้เอามาดิจะแพ้นะครับลูกไฟโอ้ ประตูเซฟไปได้ครับ ถือว่าทำได้ดีครับ อ๋ออ๋อพี่หัวทองนี่พี่แบงค์สารดินนะครับ มีพายกระซิบบอกครับข้าง ในเต็นท์ครับเออแบงค์มาดิแพ้ได้ไหมแต่ลูกนี้ไม่ได้นะครับ เอาละครับ ที เจ เอ ครับ บุกไปแล้วล่อครับป่างิ้วก็โตกลับเหมือนกันครับ ในวันที่สดกว่าครับแต่ฟุตบอลนะครับ ค่อยๆทีค่อยไปครับ แพ้จริงครับวันการกุศลครับ ครับถูกคู่ดูมันนะครับต้องสนาม วัดภูมะนาวหวานนะครับ ครับมาแล้ว อ้ำ เปิดมาให้เจ้าแพ็คเปิดเม็ด ล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกขวาซ้ายมีเพื่อนไหมไปช่วยไหมโอ้ยป๋า นี่นะครับเจ้าแพ็ค ตรงนี้ อ่าเรียบ เสียฟาวนะครับทีเจเสียฟาวนะครับ ครับลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจครับวิถีฟุตบอลครับ แดดมันแรงอากาศแล้วก็ค่อยทีค่อยใส่ครับกับบอลการกุศลในวันนี้ด้วยเพื่อนเตสออดขึ้นมาครับเอามาให้เบอร์สิบเก้า สนุมรูปรอ เก้า หล่อแล้วโยกไปซ้ายติดพี่อาครับต่อไปครับฟังเสียงผู้ตัดสินครับ อย่าแบงค์ไอ้ดิน แบงค์ลูกไฟอย่าแบงค์อย่าแพ้ ครับยิงที่มาลูกนี้ฉลับออกไป เจ้าแพทนะครับถ้าเข้าข้อเมื่อไหร่เนี่ยผมเคยเจอครับ ลูกไฟของเจ้าแพทนะครับน่ากลัวครับ มีช่องส่องทันทีเหมือนกัน กับเจ้าแพทเจ้าแพทนะครับ ต่อมาเจ้าแบงค์หัวทองย่ำแม่เวียบเบาไปนิดครับถือว่าทำไม่สวยนะครับ ไม่ต้องจับครับลูกนี้แต่เบาไปนิดนึงครับเบอร์เจ็ดปังอิ้วทำไง
สวยสวยไป
ครับฟังเสียงผู้ตัดสินครับ จะหยุดเล่นนะครับอ้าวถือว่าเป็นสิ้นสิ้นสุดครับ ฟังผู้ตัดสินครับผู้ตัดสินเขาจะเป่านะครับว่าหยุดเกมตรงไหน ครับพีเจจะได้ลูก เตะฟาวมาโดยพี่อ้ำ ครับนี่ครับดูบอลถูกคู่นะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ ไม่มีนอกเกมนะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับคุณตัดสินบอกว่า ออกเล่นเหรอครับ ครับ เดี๋ยวแบง ได้นะครับเป็นลูกเตะมุม แบงค์ผมทอครับจะได้ลูกเตะมุมขึ้นไปนะครับ ครับดูว่าสนุกครับตรงนี้ผลักกันลุกผลักกันรับนะครับระหว่าง คู่นี้ถือว่าถูกคู่นะครับ พี เค พบกับ ที แอนด์ เอ ครับตัวนี้